ทางลัดไปน้ำตกวังหินลาดครับผม จอดพักเครื่องแป๊บหนึ่งฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณสัก 3 โมงกว่าๆ ครับ นะ สวัสดีครับผม อยู่กับช่องอ๊อบ channel อีกแล้ว วันนี้ตามเคยนะครับผม มาทางลัดวังหินลาดครับ มานี่นะครับผม ตอนนี้คนก็ยังบ่เยอะเลยนะครับผม ผมก็ต้องมาเตรียมการไว้นะครับ แล้วก็ไปหุ่นออกหุ่นนะ ใครที่มาบ่ฮึกนะครับผม มีทางขึ้นสองทางนะครับผม ทางขึ้นข้างบน แล้วก็แยกลงล่าง เมื่อเราขับรถมา จะเข้าตรงเส้นทางประตูนะครับ ประตูเข้า ทางประตูที่ประตูรั้วเหล็กนะครับผม มีป้อมยามอยู่นะครับ เข้ามาอีกหักหนึ่งก็มีทางแยกขึ้นบนกับลงข้างล่างนะครับ ใครจะใช้เส้นทางได้สะดวกก็แล้วแต่ผู้ท่านนะครับผม ขึ้นบนก็เป็นทางคอนกรีตขึ้นบน เส้นทางดีครับผม แต่คันถ้าแยกลงล่างก็เส้นทางพอใช้ได้ครับ พอดีเหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันจะลัดแด่ แต่มันจะมีขรุขระหน่อยนึง วันนี้ก็มาอัพรถเนาะ ก็ให้รู้กันเนาะครับผมนะ แล้วก็อีทำการอัพรถวังหินลาดในช่วงเดือนเมษานะครับนะ การท่องเที่ยวนะ ว่าคนเยอะปานใดเนาะ ว่าคนเยอะปานใด วันนี้ก็มาพักเครื่องรถก่อนนะ พักเครื่องรถ ก็บ่ไกลแล้วครับผม รถสภาพบ่ค่อยดี <laughs> รถสภาพบ่ค่อยดีฮะ อ่ะ รถไหลแล้วก็เนี้ย อ่ะ เอา เอา โอ้ ตอกเกียร์ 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 เอ้ย โอเคนะครับผมนะ คอยดูนะ วันนี้ก็อัพโหลดให้ดูนะครับผม บรรยากาศวังหินลาดในช่วงเดือนเมษาเนาะ นะ 2567 นะครับผม นะ ว่าคนอีเยอะขนาดใดเนาะ เดี๋ยวจะอัพโหลดถ่ายมาให้เบิ่ง สำหรับใครที่ไปเที่ยวน้ำตกวังหินลาดนะ อยู่แถวตำบลน้ำก่อ โบทึกนะครับผม เสิร์ชหาใน GPS Google แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาปุ๊บนะครับ บอกเส้นทางผมนะครับ นะ อย่าก่อนที่จะขึ้นทาง อ่างน้ำก้อนนะครับ มันมีเส้นทางเลี้ยวซ้ายนะครับ อย่าไปเลี้ยวนะครับ ผมดูตามป้ายแล้วก็ขับตรงมาเลยครับผม ขับตรงมาเลยจนเป็นทางอีกขึ้นอ่างนะครับ มีประตูรั้วของมีป้อมยามอยู่นะครับ ผมแล้วก็ ขับผ่านป้อมไปนะครับ มีเส้นทางสองเส้นทางหนึ่งเส้นทางขึ้นเขา เส้นทางสองเส้นทางลงล่าง นะ แล้วแต่ใครเรียกนะครับ ผม นะ ลงล่างก็ได้ครับผมรถยนต์ก็ไปได้มอเตอร์ไซค์ก็ไปได้ครับผม แต่เส้นทางมันอาจอีกครุขระแดแต่ก็บ่เยอะปานใดครับ แต่ก็ไปได้อยู่ นะหรือว่าจะขับขึ้นบนก็ได้ครับ เส้นทางคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวมันก็มีปลายบล็อกซีมาตามลูกศรนะครับ ผม เนาะโอเคนี้มาช่วงเช้าอยู่ เดี๋ยวอีกหักหนึ่ง ค่อย อัพรถนะครับ ให้ดู เดี๋ยวผมจะขับไปอีกตอนนึงนะครับ ตรงนี้เงียบจังเปรี้ยวผม <laughs> มันจะเปรี้ยวเลยครับเป็นทางลัดเนาะโอเคครับผม เดี๋ยวดู เบื้องหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวอีไฮทำฮุกสดมาให้ดูนะเนาะ โอเคครับไปค่ายไอติมพร้อมเนาะ นานๆได้อัพโหลดทีนึง กลัวทุกคนจะกินฮอต โอเคครับผมคนกำลังเริ่ม ทยอยไปได้แล้วครับขนาด แต่เช้าเลยเนี่ย ไปนู่นนะครับผม โอ้ไปไล่แล้วครับผม ว้า ก่อนออกค้า เดี๋ยวขับไปจักหน่อยก่อน โอเคครับแล้วก็ไปหาที่จอดเหมาะๆ เหตุที่ว่าต้องเข้าน้ำตกวังหินลาดแต่เช้าก็ ช่วงสงกรานต์เนี่ยครับผมเขาจะมาจับจองที่เต็นท์นี่จับจองที่แคร่นางแช่น้ำ ซุ้มนะครับผม นะก็เลยจำเป็นต้อง ไม่ได้จำเป็นแล้วก็เลยต้อง เข้า ค่ายตั้งแต่เช้าเดี๋ยวจอดพักผ่อนครับผมแป๊บหนึ่ง โอเค นี่อาจจะตีมา เนี่ยเพียบเลยครับผม นะ ใส่คุณหึง เครื่องคุณแดงตั้งหน่อยก่อนนะครับผมวันนี้ ผมมาจอดช่วงนี้ก็เป็น ช่วง สั้นอ่างข้างล่างสั้นอ่างนะครับผมเนี่ย มุ่งนี้เข้ากับเลี้ยงควายกัน เนาะ นี่ครับผม รถก็ทยอยมาเลยครับผมแต่เช้าเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเพิ่มกำลังอย่างน้อยก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในว่าเป็นยังไงโอเคครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ นี่คนกำลังเข้าไปวังหินลาดแล้วครับผม ตรงนี้ก็เล่นได้นะครับผมตรงนี้เป็นเส้นทางหนึ่ง นะครับผมแต่ตรง เศษขยะตรงมาเผาครับความสะอาดนะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็แวะเล่นได้ครับผม เนี่ยครับ แวะเล่นได้ นี่ห่างเข้ามาวังหินลาด นะครับผมยังบ่หึงยานู่นนะครับโค้งไปนู่นนะครับ เป็นเส้นทางเข้าไปสู่วังหินลาด บ่ไกลแล้วครับผม ตรงนี้ก็แวะเล่นได้ นี่นะครับแวะเล่นได้ รถกำลังเริ่มมาครับผม เนี่ยถ่ายมาให้ดูเลยตรงนี้ก็จุดนี้ก็จุดหนึ่งครับที่เป็น เล่นน้ำนะครับหัวน้ำ ของวังหินลาดนะครับผม เป็นตาน่าเล่นเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ โอ้คน คุณโอ๊ค ก่อนจะเข้าประตูวังหินลาดสู่วังหินลาดก็ ประมาณนี้นะครับก็เสียค่าบริการ คนละ10 บาทมาคุณโอ๊ค ก่อนเข้าอันประตูวังหินลาดเสียค่าบริการคนละเท่าไหร่
10 บาท
โอเค ออกกล้องหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวจะโปรโมทนะครับวังหินลาด อันนี้พ่อค้าครับพ่อค้า คุณโอ๊คคุณโอ๊ค คุณโอ๊คตาพันมาหรือยัง ได้โทรไปคุยไหม
ยัง
นะ ไม่ได้โทรไปนะ ไว้โทรถามเรื่องห้วยอยู่ว่าแกทุก ห้วยดุ <laughs> อันนี้ประมาณ3 โมงกว่าๆ ถ้าใครมาแต่เช้าก็มาจับจองซุ้มได้ นะครับนะยังว่างอยู่นะครับบางคนก็โทรมาแล้วมาจับจองซุ้มแล้วโทรมาได้ครับผม อันนี้คุณโอ๊คเจ้าของวังหินลาดนะลูกชายเจ้าของวันนี้เต็มยศให้ละ
เต็มยศเลยอะ
เอากองอย่าลบกองนี้ลบกองหยัง <laughs> ลบกอง เนี่ยอี โปรโมทวังหินลาดเนี่ย ตอนนี้ ช่วงเช้าอยู่นะครับผมช่วงเช้า2 โมง 3 โมงนะครับเนี่ย ก็ คนก็เริ่มทยอยมาเลยครับประมาณนี้ครับผมหน้าเทศกาลก็แต่เช้าเลยครับผม นะครับ แม่ค้าก็ยังตื่นบ่ทันคนมาเลยครับผม <laughs> เนี่ย <coughs> คุณโอ๊คเจ้าของวังหินลาดเดินไปนู่นแล้วครับผม อันนี้พาไปดู เป็นที่ ทิ้งขยะเปียกมันบ่ ลึกไหม นี่นะครับทำอย่างดีเลยโอ้โหลึกประมาณ3 ท่อได้เนาะ นะพี่ใหญ่ของเราครับ ผมเลยถามซื้ออย่างนั้นนะพี่ ไปซื้อโอโอ้พี่โอพี่โอ นี่
ตั้งมัน
<laughs> พี่โอ เดี๋ยวขอค้าไปดูท้ายบอก่อน ท้ายบอนะคุณโอ วันนี้ชัวร์บ่วันนี้ชัวร์บ่มีคนเยอะบ่คนเยอะ <laughs> โอเค นี่เป็นสภาพตอนประมาณ4 โมงกว่าๆ คนกำลังเริ่มมาครับ คนเยอะแยะเยอะแยะเลย นู่นครับผม ผมก็อยู่ใจกลางนะครับ นี่ครับ อัปเดตมาให้ดูนะครับ ร้านค้าหวยไม่ต้องไปไกลครับ หวยก็มีให้ขาย มีให้ซื้อโอเค ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับ ซื้อจองไว้บางคนจองไว้ใกล้เต็มหมดแล้วครับผม รีบมาด่วนนะ ถ้าหน้าเทศกาลนี่ต้องมาประมาณสัก2 โมง 3 โมงนะครับผม หรือสามารถจองซุ้มได้นะครับผม ฝั่งโน้นก็ข้ามมาฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งโน้นก็ข้ามมาฝั่งนี้ เนี่ยซูมให้ดูเลยครับคนเยอะไหม
ใส่รองเท้ามากับมาล่างสีนี่ก็
โอ้ คนเยอะครับคนเยอะ
ใส่รองเท้ามากับมาล่างสี
เยอะ นะ มหาสงกรานต์ นะครับ อัปโหลดมาให้ดูครับ ทำไมอ้วนขึ้นจังเดี๋ยวนี้น้องไอซ์
ไม่รู้ค่ะ
ครับอันนี้น้องชายแท้หรือเปล่า
ไม่ค่ะญาติค่ะ
โอเค ออกมาอุดหนุนใหม่นะน้องไอซ์
เจ็บเจ็บเจ็บครั้งที่สองแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค น้องไอหูฮัมเบิร์ก รู้จักบ่น้องรู้จักบ่แล้วน้องไอหูฮัมเบิร์กอ่ะ โอ้โหมึงไปเข้าโซเชียลมึงไปฮิมเลย น้องไอหูฮัมเบิร์ก
เป็นเน็ตโซเชียลดิ
เด็กไอดอลเด็กไอดอล เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู
ไอดอล
เดี๋ยวจะให้ดู
ขยะจะล้น
ขยะล้นแล้ว ยัดเข้าไปเลย
อาคุณแม่พี่พูดแกะเอง
ตอนนี้ประมาณ4 โมง
จะ5 โมง
ใช่จะ5 โมงแล้วตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆรถก็ทยอยออกทยอยเข้าก็มีนะครับผมบางคนก็ มานะครับมาซ้านะครับผมบางคนก็มาซ้า นะครับคนเยอะนะเศษขยะ นี่คือเศษขยะนะครับผม เช่นมารวมกองกันไว้มื้อเช้าเดี๋ยวผมจะมาบ่มีใครเผา ตอนนี้ผมบ่ได้อยู่ในวังหินลาดผมอยู่นอกวังหินลาดนะครับผม นี่แซมก็อยู่ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงหน้ายังๆหน้าเข้าวังหินลาดนะครับผม นี่ครับ รถมาทีหลังก็มีเนี่ย เห็นไหมครับ ทีหลังก็มี
ขยะจะล้น
ขยะล้นแล้ว ยัดเข้าไปเลย
อาคุณแม่พี่พูดแกะเอง
ตอนนี้ประมาณ4 โมง
จะ5 โมง
ใช่จะ5 โมงแล้วตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆรถก็ทยอยออกทยอยเข้าก็มีนะครับผมบางคนก็ มานะครับมาซ้านะครับผมบางคนก็มาซ้า นะครับคนเยอะนะเศษขยะ นี่คือเศษขยะนะครับผม เช่นมารวมกองกันไว้มื้อเช้าเดี๋ยวผมจะมาบ่มีใครเผา ตอนนี้ผมบ่ได้อยู่ในวังหินลาดผมอยู่นอกวังหินลาดนะครับผม นี่แซมก็อยู่ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงหน้ายังๆหน้าเข้าวังหินลาดนะครับผม นี่ครับ รถมาทีหลังก็มีเนี่ย เห็นไหมครับ ทีหลังก็มี วันนี้ก็โคตรเหนื่อยเลยวันนี้ มื้อนี้ก็คือต้อง ซิกกลับไปเช็คของที่ศูนย์นี้นะครับผมคือว่า มื้อนี้ก็บ่ค่อยปานได้นะครับเมื่อวานนี้ค่ายหมดแต่มื้อนี้ เรือ คงจะเยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดู ว่าเรียรายปานไหนเนาะให้ดูครับมื้อนี้โอ้โคตรเหนื่อย คนเยอะนะครับของกินก็เยอะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าเรียรายปานไหน ก็ พอสมมาสมควรครับผม พอสมมาสมควร โอเคเนาะเดี๋ยว ปิดก่อนข้างในก่อนครับเพื่อลูกเราจะเอาไอติมไป ไปเอาไอติมนะครับแล้วก็ กันน้ำเข้านะครับผมเพราะว่าตรงผ่านด่านไล่ด่าน นะครับนี่คือเป็นทางลัดนะครับผม บอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มีทางขึ้นสองทาง ทางขึ้นข้างบนกับทางขึ้นข้างล่างนะครับผมนะแต่มันก็ไปได้นะครับรถยนต์นะครับผมมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้ แต่มันจะเป็นครุขระเด้ทางข้างบนก็อาจอีเรียบเด้นะครับ โอเคครับก็จบขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ได้ไปเซ็กข้องแล้วนะครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวมีอันใดดีๆเด็ดๆก็อีอัพโหลดมาให้ดูกันนะครับผมนะวันนี้ก็ค่ายไอติมเบิดมือนะครับผมหากินหาอยู่ให้เหนียวหายากนะครับผม โอเคครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับช่อง อ๊อบ channel ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ